น็อกแล้วก็อ้ายมีคนมา
ยอดสุดยอดไปเลย ตรงไหน
นี่ล้ม
พี่ลี่อย่าเพิ่ง
ล้มอีกหนึ่ง
พี่ลี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง dialy นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาชวนน้องแตงแก้วไปป่วน Free Fire กันนะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มไปดูนะคะ ว่าจะมีใครคุยกับเราไหม แล้วก็เราจะป่วนเขาหรือเขาจะป่วนเรานะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีใครอยู่หรือเปล่า
ฮัลโหล
ไม่มีใครพูดเลยจ้า
ฮัลโหลไม่มีใครพูดเลยพี่ลี่
<laughs> มีเราสองคนนี่แหละที่พูด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มีใครได้ยินเราบ้างไหม
เราได้ยิน โอ้โหโอ้
ทำไมไม่มี ทำไมเบอร์สามไม่ลงกับเราอ่ะ
ตกใจเมื่อกี้ทำไมมันค้างวะ
เอ้า
<laughs>
สมเล่นไม่มีคนคุยกับเราเลยอะ
เขาหญิง เขาหญิง
เขายิงหรือเขาไม่อยากคุยกับเรา
<laughs>
เขาจะบอกว่าน่ารำคาญ
อืม
โอ้ยเก็บทุกอย่างยกเว้นเกาะ
ไม่มีปืนเลย
ไม่มีเหมือนกัน
เออ
มีคนไหมอะ
ไม่เห็น ในขณะนี้กระเป๋าได้เต็มแล้ว
เต็มเหมือนกัน เก็บอะไรไม่ได้สักอย่าง
กระเป๋าหนึ่ง
ยังไม่มีกระเป๋าเลย ได้กระเป๋าแล้ว
ได้กระเป๋าแล้ว
อ๋อ
เยอะทำไมเล่นคล่องจังเลย
เป็นห้องอะไร ประชดใช่ไหม
ไม่ <laughs> ทำไมเขาแยกกันอยู่คนละทางอย่างนี้อ่ะ
ก็อย่างนี้แหละเราเป็นตัวน่ารังเกียจ เขาเลยวิ่งหนีเรา <laughs> น่าสงสารเนาะ
อืมมันดูเงียบๆนะ
ใช่
ปังปัง
แต่แก้ว
<laughs>
อุ้ยมีคนตังแก้ว
เอ๊ะ
อยู่นี่ อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย
อืม ไหน
นู่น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 
อ๋อเห็นแล้ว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 
มาเฉย
นี่ระวัง
ตังแก้ววิ่งตามพี่อยู่หรือเปล่า
ระวังนะ อ้าวมันล้มบ่
ใช่ พี่ยิงน็อก แล้วก็อ้ายมีคนมา
อย่าสุดยอดไปเลย ตรงไหน
พี่
พี่ลี่อย่าเพิ่ง
ล้ม ล้มอีกหนึ่ง
พี่ลี่ ล้มหนึ่งอ่ะล้มอีกหนึ่งอ่ะเออสุดยอดไปเลย dialy เอ
ตายแล้ว
อ ตายพี่ลี่เก่งจังเออแย่งกระเป๋าพี่ลี่มาแล้ว
<laughs> ไม่เก่งหรอก ก็เล่นมั่วๆแหละ
เอ้ยมีคนชักปืน
แต่แก้วอยู่ตรงไหน
พี่ลี่มีคน
ขอปั๊มยาก่อน
โอ้วางกับระเบิดใกล้ๆอีกอ้อจบเลย
งูมันคือวิ่งขึ้นไปแล้ว
อ๋อ ล้มแล้วหนึ่ง
ทำไมต้องทำไมต้องเอียงตามด้วยมะ
อ๋อ พี่ลี่ระวัง
เออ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 
ไม่มีไอวอลด้วย
มันไปชุบกันแล้วตังแก้ว
ปั๊มยาก่อน
มันไปชุบกันแล้ว
ไม่มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ไม่มันชุบกัน มันอยู่ตรงนั้น
มันเก็บของมันเก็บของมันเก็บของเพื่อนมัน ตายแล้วโอ้สุดยอดไปเลย ทำไมเราเก่งอย่างนี้
ใช่
เยอะ
เอาปืนหายอ่ะ ปืนหายไปไหนวะ
อันนี้คือ อันนี้คือปืนอะไรปืนใครเนี่ย อาชากาหายไปไหนอ่ะ
แต่ละคน
พี่เล่
เฮ้ย พี่ก็มีสกาของพี่อยู่
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
เออแหละ แต่ละคน
<laughs> โอ้ลูกกระสุนสองร้อย เดี๋ยวไปเก็บลูกกระสุนปืนไอ้นี่ก่อน
อุ้ย รู้สึกปืนเลย
กระปุกกระปุกกระเปียมอยู่ <laughs> กระสุนปืนสไน คาโดนเด้อ เอ้าอยู่ทางไหน อืม
อะไร
อ๋อมันไม่เห็นอยู่ทางนู้นกระสุนปืน
<laughs> เล่นเองเก็บเอง เอาไปทิ้งตรงไหน
นี่น่าจะอยู่ตรงนี้
ไม่มีคนคุยกับเราเราก็คุยกันสองคนก็ได้
ไม่มีไอ้บอล
ไม่มีเหมือนกัน มีระเบิดลูกเดียว
เมื่อกี้ก็ตั้งกับระเบิดไว้ดีนะไม่ไปวิ่งไปเหยียบ
<laughs> หมายถึงพี่หรือว่าใคร ที่จะวิ่งไปเหยียบ
โอ้ เพื่อนเพื่อนโดนยิง
มีคนช่วยอยู่แล้วแหละ
เขารังเกียจเราแล้วพี่รีบไปช่วยเขา
เอ้า
เออ
เอา
ไปหมดเลยอ่ะ
เขาน็อกแล้วอ่ะเขาไม่น็อกแล้วอ่ะเขาเป็นศพไปแล้วอ่ะ
แล้วเราล่ะ หนูชักปืนไม่ต้องตกใจ <laughs> เออมีคน
น็อกแล้ว
เหรอ
ตาย
นี่
แล้วก็มีอีกตัวอยู่อยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ตรงรั้ว
เยอะสุดยอด
มีอีกตัวโดดอยู่ตรงรั้ว
ฮะ
มีอีกตัววิ่งไปโน่นแล้ว บ้านแดงๆน้อย
ทางไหน ไหน
ๆนี่มันวิ่งไปทางนี้เนี่ย
มันอยู่
นู่นมันยิงกันอยู่ตรงนู้น
มีคนยิงกัน นั่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
น็อกอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
อ๋อ โย่
แต่แก้วมันมันอยู่หลังไอ้วอ
ทำไมเก่งจังเลย
มีเยอะมาก
ฮะ
ตรงไอ้วออ่ะ
ตรงไหน
มึงเห็นมันไหม
ไม่เห็น
มันอยู่ในบ้านแล้วมันน่าจะเข้าบ้านไปแล้ว
และ
อยู่ไหนวะ มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
รู้ไม่ได้
มองไม่เห็นแล้ว
นี่มันออกมาแล้วพี่ลิ
มันเข้า อันนั้นไปแล้วอะ
ว่าพี่ลิเข้าวงปะเป็นหลักวงเป็น วงบีบยังยังเนาะอ๋อยังยังยัง
จะไปวงเลยไหมล่ะหรือว่าไปดักมันอยู่ตรงนู้น
เราดัก ไปทางไหนล่ะ
ทางเดิมเราไงเข้าวงอะ ไปรอดักมันอยู่ตรงนู้น
ไปพี่ลีนำไปเลยโอ้มีคนอยู่ข้าง มีคนอยู่ข้างๆเลย
ตรง ตรงไหน
เนี่ยน่าจะโรงเรียนหรือเปล่า ระวังข้างหลังนะคะไดอารี่ ไม่รู้อ่ะ
เอา
รู้แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีไอวอลเลยใช่ไหม
ใช่
ตรงไปแล้วตอนนี้ตรงหน้าไปที่โรงงาน หลบที่นี่นี่พี่ลี่เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ลี่
ไหน เอานั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่เห็นแล้ว เดี๋ยวเก็บไอวอลไว้ไปช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง พี่ลี่มันอ้อมมาอีกทางนึงละ พี่ลี่มันอ้อมมาแล้ว
ใช่
อ้าวหายตัวแล้ว
เอ้า หายไปไหนเนี่ย
มันไกลมันไกลมันอยู่ไกล
หลังต้นไม้
โอ้ย ระวัง ตายเลยยัง
ยัง
เอ้ยตายเลยยัง โอ้ยพี่ลี่พี่ลี่ข้าง
ข้างไหนวะ
ๆอยู่ในโรงงานอ่ะ
อ๋อนั่นไง
จะน็อกแล้วจะน็อก ระวังระวัง กำลังไป มัน
มันชุบกันแล้วหรือเปล่า
ใช่ตีเดียวกัน อ้าวลูกกระสุนหมดละ ไปไว้พี่ลี่
ฮะ
ไอตัวนั้นมันวิ่งเข้าทางนี้เหรอ เอาตายบอกไม่ได้ <laughs> เออตายแล้วตายแล้วพี่ลี่ระวังพี่ลี่ พี่ลี่ขอโทษ
ไม่เป็นไร
เออตั้งไอ้บอกไม่ทัน
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง dialy ด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย